โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่จะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านเลยนะครับวันนี้คือผมภูมิจะไป AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Clover M จากเซิร์ฟเวอร์ Garena เหมือนเดิมสำหรับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูในส่วนตัวของตัวละครที่มีการอัปเดตมาในตัวเกมแล้วในปัจจุบันมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาในส่วนของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 3 ปีแล้วก็ร้านเขารับเติมทั้ง Black Wave Free Fire RoV และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของใครที่หาในส่วนของกลุ่ม Black Clover M อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองเลยนะครับชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อันดับแรกนะครับ อันนี้ผมจะให้เพื่อนๆดู spoil ก่อนแล้วกันเนาะว่าเขาเคย spoil มาแล้วว่าตัวของโนเอล ชามี่ แล้วก็โกสเนี่ยจะมาวันที่ 19 ธันวาถึงวันที่ 2 มกราคม แล้วก็จะมี spoil เนี่ยนะที่เป็นจูเลียสเนี่ยวันที่ 25 ธันวาคม ถึงวันที่ 8 มกราคม แล้วก็จะมีตัวของคาโฮโนะนะครับ แล้วก็ตัวเคียโต้เนี่ยอยู่ที่วันที่ 4 มกราคม จนถึง 18 มกราคมใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ถ้าเรามาดูในเกมครับ ถ้าเรามาดูในเกมปัจจุบันนี้อัปเดตมาเนี่ยนะครับนะเราอัปเดต patch กัน 1.5 กิกหรือว่า 1.3 กิกนี่แหละประมาณนี้นะครับ เราจะเห็นตัวละครนะครับ มา <laughs> จักรพรรดิเวทมนต์มาตัวแรกเลยครับ
魔法は何だい？
มาแล้ว คาโฮโนะนะครับ มาแล้ว นะครับเคียโต้มาแล้วเหมือนกัน
地上でも行けるかな。
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับดูทรงแล้วน่าจะเร็วๆนี้นะครับแน่นอนนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นตัวที่แบบมาพร้อมกันกับคาโฮโนะกับเคียโต้นะครับเป็นตัวละครระดับ SR ที่มาพร้อมกันเลยนะครับเนาะก็หลักๆเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าจะใกล้เคียงแล้วก็อาจจะ confirm แล้วแหละว่ายังไงซะเนี่ย3ตัวละครนี้น่าจะเข้ามาอาจจะตามนี้หรืออาจจะมีการเปลี่ยนวันก็ได้อาจจะเป็นจูเลียสมาวันที่ 4 มกราคม อาจจะเอาตัวของเคียโต้แล้วก็ตัวของคาโฮโนะเนี่ยมาวันที่ 25 ธันวาก็ได้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ต้องมารอดูแล้วกันแต่ว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ย เรียบร้อย
君の魔法は何だい？
เรารู้แล้วนะครับว่าตัวของจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยมาแน่นอนการันตีแล้วเพราะฉะนั้นเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าสำหรับใครที่แบบว่ารอตัวของจูเลียสเนี่ยนะครับเนาะรอใบกาชาไว้ได้เลยเพชรผมมีอยู่ประมาณปัจจุบันผมมีอยู่ประมาณ 19,000 ป่ะวะประมาณ 20,000ครับน่าจะพอกว่าตัวของจูเลียสจะเข้ามาผมคิดว่าผมน่าจะเปิดได้ประมาณอีก200 ครั้งนะครับเก็บอีกประมาณ 4,000 เพชรนี้น่าจะสามารถได้มาอยู่นั่นเองนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ถ้าไม่พอก็ซัดต่อครับจูเลียสอัดให้แบบประมาณ 2 ดาวขึ้นไปถ้า 5 ดาวเนี่ยจะเร็วกว่าตัวของโนเอลนั่นเองนะครับต่อถ้าเป็นไปได้เนี่ย กะว่าจะจัดโนเอล5ดาวก่อนแล้วค่อยไปเอาจูเลียสแล้วกันนะครับเนาะก็ต้องมารอดูแล้วกันว่าเราจะมีงบประมาณมากพอ หรือว่ามีบุญบารมีพอที่จะเปิดได้หรือเปล่าผมเปิดไป200 ครั้งเมื่อกี้นี้เนี่ยได้โนเอลมา2ตัวได้การ์ดโนเอลมา2การ์ดได้ชามี่มา1ตัวได้โกดมา1ตัวได้การ์ด skill ชามี่มา2การ์ดผมได้แค่นี้นอกนั้นมันหลุด rate อะไรก็ไม่รู้นะครับเนาะหลักๆจะประมาณนี้เลยกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยกันนะครับสวัสดีครับ